ครับเปิดฉากนะครับวันนี้ขอแก้มือนะครับเมื่อวันนั้นโดนลุงพลฉะไปซะ กลับบ้านไปโดนเมียซ้อมเลยนะครับ เอาเท่าไหร่100หรือ 5 100เลย
แล้วแต่
นะฮะ ดิบปุ๊บเลิกปั๊บ ดูน้ำหนักในการเปิดกิ๊กไว้ทำให้กิ๊กนะบันไลแน่นอน แบบนี้ก็บันไลอยู่ดี ไม่ได้เล่นหลายวันเลยนะครับ โอ้โห
มือยังแข็งโป๊ก
เลี้ยงแข่งเหรอ จะให้ น้องนิดไปเบม เดี๋ยวนะครับ ตั้งกล้องไลฟ์ไปด้วยเดี๋ยวให้พี่บีมเขาดู เอานี้จิ้มนะ เอาเนี้ยจิ้มแล้วเลื่อนอะไรต้องใช้
เลือกเอาจะลูกไหน
อ้าวมา วันนี้มาด้วยความมั่นใจเต็มร้อยนะครับมาพร้อมคิวอาถรรพ์ ไปยืมคิวอาถรรพ์ของพี่บีมมานะครับ บัว ที่หนึ่ง
ไม่ได้เปิดไลฟ์เลยยิงลงเลย
โอ้โห
เขาไม่มีใครเห็น
ไม่เห็นเลยอะ
ยิงใหม่เปล่า
ไม่เอา ขึ้นไป
ยิง
ลุงหยกน้ำหนึ่งนะฮะผ่านสกอร์ด้วยครับ
วับ
โอ้ โห
เบิ้ลเบิ้ล
หาย มาปุ๊บเจอลุงพลมั่วเข้าเลยนะฮะ เอา
โอ้โหบังไว้
อย่าทำค่อยเลยไป
อะไรวะตรงนี้ ไหน
น้ำเงินว่าไง อย่าทำอย่างนั้น
โอ้โห
หายอะไรผมมาหนึ่ง
ก็เพิ่งว่าหนึ่งไง
กันครับลูกนี้
สวัสดีคนดู34คนครับพี่
ลุงหยกมาแล้ว
สนุก
เอาขึ้นชิ่ง
พี่เจพี่เจทองสุขเขาบอกว่ายกสู้ๆยกรอ
เอ้ยสองนำสอง
ตรงนี้มันไม่ถูกวะ
วันนี้มาไวครับพี่วันนี้เล่นกันตั้งแต่เที่ยงเลย
เมื่อวานตอนแรกจะไปดวลแล้วนะเมื่อวานนะแต่เมาซะก่อน
เมื่อวานนี้ จะไปดวลกันแต่เมื่อวานนี้ ไม่มีใครสู้กันก็เลยก็ยุติกันไปก่อน
เอ้ยอย่า
หาย
โอ้ยเอ้ยเด้งเหรอ
ไม่ลงครับพี่วันนี้ลุงพลเขาไม่สู้
เราเด้งเราเล่นเด้งกันอยู่แล้วอะ
โอ้โหอะไรวะ
เอ๊ะก็เราเล่นเด้งกันอยู่อะ
ยังไม่ได้ตกลงลุงพลเอาเด้งเลยเอาหายไปไหนโอ้โห
โอ้โห
ไม่ได้ตกลงเลยมาถึงลุงพลเอาเด้งเฉย
เราเล่นเล่นกันทุ กรอบอะ
โอ้โหลุงพลเล่นงานแล้ว
เล่นงานเขาแล้ว วันนี้ลุงหยกยังไม่เมาครับพี่
ยังไม่เมาสู้ได้หมดอะ
วันนี้ลุงหยกเขาตึงแล้ววันนี้เขายังไม่กินนะพี่วันนี้
มาพร้อมไม่อาถรรพ์ อย่าทำค่อย
อย่างครับพี่วันนี้ลุงหยกเดี๋ยวไปกินนะพี่วันเนี้ย
อย่าทำ ยังไม่อย่าทำค่อย
เอายังกินยัง
ยังไม่กินวันนี้กินลุงพลก่อน
เม็ดเท่าไหร่เดียวพี่
เม็ดละหนึ่งแดง
หนึ่งใบแดง
เม็ดละหนึ่งใบแดงครับพี่
โอ้โหเหี้ย
เพิ่งจะเริ่มเกมแรกครับพี่
มือแข็งโป๊ก
โอ้
เอ้าสอง
ย
เอาอีกแล้ว
สอง
โอ้โห
ช่องเดิมครับพี่แต่
ที่มาสอง
โอ้โห
ใช่ครับวันนี้ลุงหยกมาตึงครับพี่เพราะว่าวันนี้ลุงหยกเขาไม่กินเหล้าไง แต่เขาอาจจะกินช่วงเย็นๆก็ไม่รู้
โอ้โห
อย่าทำค่อย
ล้างไว้ดี
ใช่ครับพี่ไม่เกิน5 เกม มีได้แน่นอน
อุ้ยเกือบสามอีกแล้ว
พีเตอร์ตัวลาย FC ลุงพลสวัสดีครับ FC ลุงพล
เออ FC ลุงพลก็มาเป็น
สวัสดีครับ
FC ลุงพลหมดสูตรทุกคนเลย
ได้พี่วันนี้ลุงหยกแม่นนะเพราะว่าวันนี้เขาจะไม่กินเหล้า
เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวจะเสีย
ไม่เสียก็ไม่กินถ้าได้ถึงจะกิน
ขอบคุณพี่จ่าเอกที่ส่งดอกกุหลาบให้หนึ่งดอกครับพี่
โอ้โห
เฮ้ย
ไปแล้ว
โอ้ย ได้ครับพี่ไม่หมดไม่หมดก็เหลือน้อย
ไม่หมดก็เหลือน้อยที่ไหนดูซะก่อนดูฝีมือซะก่อน
หาย หาย
ได้พี่ชอบเพิ่งกลับมานะพี่เพราะว่า มันโดน แบนไปกี่วันนะพี่
โอ้หาวกว่านะ
5-6 วันแล้วเพิ่งจะกลับมาไล่ได้นะครับ
หายนะสกอร์
สวัสดีคนดู204 คนครับพี่
นะ มาดูฟอร์มตอนลุงหยกไม่เมานะว่าฟอร์ม เป็นยังไง อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยนุก
อย่างครับพี่เดี๋ยว รอให้ผมซ้อมไอ้มีวิชาแก่กล้าอีกสักหน่อยก่อนพี่เดี๋ยวจะไปแก้ให้
นุกนะ
อืม
โอ้วันนั้นเสียไปเยอะโดนไปอ้วมเลยอะ
เจ มินไม่มาครับ วันนั้นผมบอกกันแล้วผมนั้นผมกินเขา เกือบหมื่นแล้วเดี๋ยวมาโดนเขาสอยไปที่หลัง มาโดยตอนช่วงท้ายๆครับพี่
โอ้พอเปลี่ยนเอาพี่มัดไปยิงโอ้โหแม่นจัดตอนแรกกินพี่น้อยเอาพันน่ะ
พี่ลาเบ้เชียร์ลุงพลครับ FC ลุงหยกแต่
อ๋อ
FC ลุงหยก
แต่เชียร์ลุงพลเนี่ยก็อยากหมดตูด จะไร
หาย
ไม่หายเหรอ
ก็ขึ้นที่เมื่อกี้ก็เดินโห
อ๋อหาย เอาจริงอะวันนี้ลุงหยกตึงอะ ไม่ขานเล่าเลยครับวันนี้
พี่เจที่พี่เชียร์ลุงหยกทั้งใจ
เฮ้ย
นี่
เดี๋ยวจะโชว์ไม่ให้ผิดหวังวันนี้
ไอ้ครับพี่ลุงหยกคำว่าหมดสะกดยากสำหรับลุงหยกอันเนี้ย ได้แต่ลุงพลเขาก็แม่นนะวันเนี้ย
ดู เอาอะไรพี่
เอา
เขาขอ
พี่มาหนึ่ง
ให้เอาเด็กมาตั้งลูกหน่อยเด็กมาตั้งลูกหน่อย
ได้
เหมือนช่าง
เดี๋ยว
ถ้าลุงหยกกินตังค์นะ
น้อยอะ
เจมี่กำลังมา เจมี่กำลังมา
บัวโอ้ยเชี่ยลูกนี้ไม่เอาได้ไงวะ
เจมี่ก็หนึ่งกำลังมา
ป้าแตนไม่มาครับพี่
มาวะเนี่ยฮะ
เนี่ยกำลังมา
อ่ะมาเที่ยวเหรอ
เอากล่องเอาลัง
อ๋อซื้อหลังพี่ตายเฮ้ยเดี๋ยวให้เจมิมตั้งลูกให้
วันนี้อาจจะมีเจมิมมาตั้งลูกให้นะพี่ว่าวันนี้เขาจะมาเที่ยวนะ ยังครับพี่บ้านดารายไม่มาเยือนครับพี่
เราจะไปอยู่กับบ้านดาราแล้ว
เรา ตอนนี้ลุงหยกจะย้ายไปอยู่กับบ้านดาราแล้วนะพี่
จะเอาไปปรับเอาไปแก้คืนกับช่างน้อยเพราะว่าวันนั้นโดนช่างน้อยไปนะครับ
ครับ
แล้วเราไม่มีตัวเล่นผมก็เลยจะไปอยู่กับดาราคือเราอยู่ในทุกทางอะขอให้มันมีทางเล่น
ลุงหยกอายุเท่าไหร่นะ
เอายกอายุ40แล้วครับ
แล้วลุงพลนะ
ลุงพลอายุ50
ไม่ถึง
เห็นนะพี่
สอง
โอ้โห
วันนี้ไม่ฉีกครับพี่วันนี้ลุงหยกมาดีครับวันนี้ลุงหยกเขาไปกินเหล้า
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียว
โดนไป 2แล้ว
ใช่ครับพี่ผมดีภาคเองครับเพราะว่าวันนี้
พี่พลก็ไม่สู้บอกไปตรงๆเลย
อยากนั่งดูเขาบ้าง ไม่มีคนสู้กับผมเลย นอกจากผมก็ต้องไปเยือนที่อื่นน่ะ
โอ้โหไอ้พลิกเลย
กำลังจะเปลี่ยนนะพี่ตอนนี้กำลังหาช่างกันอยู่ครับพี่หาช่างกันไม่ได้เลยตอนนี้ ช่างอุดิตไม่มีเลยนะพี่
โอ้โห เขาส่งสักการะมาแล้วครับถึงแล้วครับ
ตอนนี้สักราชถึงแล้วนะพี่แต่ยังไม่มีช่างนะพี่หาช่างไม่ได้เลย
จะถามกูตาข้างตรงไหน
วันนี้ทุกคนไม่ยอมน่าจะโดนหลายแสนวันนี้ <laughs> พี่ก็ว่าไปนะ
ดูน้ำหนักดูน้ำหนักพี่
โอ้ ดูลุงหยกโชว์ครับพี่
ดูน้ำหนัก ดูน้ำหน
ไงัเตะไปกินด้วยนะเตะไปกินด้วยนะพี่
ก ดู ดูน้ำหนักโอ้โหเก่งเหลือเกิน
ถึงเก็บครับพี่
เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกิน
หาย
กันไว้ก่อนลูกเนี้ยกันไว้ก่อน
ตีสามแล้วลูกนี้ลุงหยกกันนะ
มา
กันไว้ก่อน โอ้โห สุดๆถ้ามีโอกาสเราไม่ปล่อยผ่านนะครับเอาหมด ถ้าไม่เมาอะ
ผมตอนนี้กำลังหาช่างกันอยู่ครับพี่แต่ยังหายากมากเลยครับพี่แถวอุดิตไม่มีเลยนะช่างอ่ะ
<laughs> โทรไปถามเขาอยู่ชลบุรีอยู่อะไรนู่นน่ะ
มีแต่พี่โลก พี่โลกมีแต่พี่โลก
เขาต้องรอผ่าน
มีแต่ไกลๆครับพี่ ทำไม่เป็นครับพี่เพราะว่าเขาใช้แม็กลนตัวใหญ่เขายิงกันนะผมไม่มีแม็กลนกับเขา
อย่าทำค่อย มาโอ้โห
แล้ววันนี้พี่แจ็คกี้ไปไหนเนี่ย
แจ็คกี้ไป คอนสวรรค์
อ๋อพรุ่งนี้พี่แจ็คกี้ไปนครสวรรค์
ไปใคร
จะไม่ว่างนะพี่
โอ้โห เขาน้อยน้อย เห็นนิดนิด เห็นนิดนิด
แล้ว ช่าง
เอามาแทง
พี่รู้จักช่างแถวๆนี้พี่ก็
มาแทงนะ
ช่วยบอกเขาหน่อยนะพี่ผมอยากตอนนี้ผมก็อยากเปลี่ยนกันมากเลย
เด้งเปล่า
ก็ต้องเด้งดิ
พลาละหนึ่งใบแดงครับพี่เม็ดละหนึ่งใบแดงครับ
เอาแกเอาผมก็ไม่มั่นใจแต่มันเห็นนะ
มันเห็นนิด
มันเห็นแต่มันเห็นนิดเดียว
วันนี้เจ๊ทุเรียนไม่มาครับพี่วันนี้เจ๊ทุเรียนไป น่าจะไปนครสวรรค์พี่แจ้งนะครับ
เอาหน่อยเดียวพอ เอาต่อเลย เห็นตรงเนี้ย
ใช่ครับพี่ลุงโยแข่งกับลุงพลครับพี่พี่เสือเอก สวัสดีพี่ปิยวัฒน์
ดูสิ
ขอบคุณพี่ปิยวัฒน์ที่ส่งดอกกุหลาบให้สี่ดอก
หน้าดำหน้าลงเลย
เฮ้ย
ครับพี่
มันหนึ
โดน่ไปหนึ่งแล้วโดนไปหนึ่งแล้ว
ง
ได้ครับพี่ผมว่าจะลองเข้ากลุ่มดูไปหาช่าง เผื่อเขาจะสนใจมาทำให้เราบ้างพี่
มา
อ้าว
โอ้โห
ยากเหรอลูกพี่
เอาคืนทิ้ง
ขึ้นชิงเลยไหม
ตกสูตรเลยเหรอ
เออลูกนี้คืนทิ้งตกตูดนะ
เด้ง <laughs> ตอนนี้ใครนำนะลูกพี่
ที่น้ำหนึ่ง
ลุงพลได้ดิ
ลุงพลนำกี่เม็ด
เม็ด
ตอนนี้ลุงพลนำ1 เม็ดครับพี่
เจออีกแล้วโอ้ไม่รอด เห็นปะถ้าลุงหยกเล่น
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับพี่
ถ้าลุงหยกเล่นดีๆเล่นได้นะ
ได้วันนี้ลุงหยกเล่นดีนะทุกทีที่
โอ้โหอย่าทำค่อย
ท้ายๆนี่จะเสียตลอดนะ ได้ลุงหยกเขาเน้นฮาด้วยแล้วเน้นแม่นเขา
น่าเน้นแม่นดู
เน้นแม่นด้วยเน้นฮาด้วยนะ
วันนี้นะครับมีที่ โอโนคิวด้วย
โอ้โห2 เมตร
กันครับลูกนี้
ขอบคุณพี่สันครับพี่
มาเด้ง
หาเครื่องอยู่
เด้ง
โอ้โห
สวัสดีคุณดู390 คนครับพี่ อยู่ไร่อ้อยครับ
อย่าทำค่อย
เราอยู่พี่ชัยอยู่ตำบลไร่อ้อยครับพี่แต่เราไม่บอกหมู่นะว่าอยู่หมู่อะไรวันนี้เจ๊ไม่อยู่ครับพี่
โอ้โห ใครดูทันหรือเปล่าวะ แม่น แม่นจริงๆ
ใช่ครับพี่วันนี้ลุงหยกเขาเล่นแบบรัดกุมนะ
โอ้โห ดูทำตัวกินดำดิ โอ้ยยังสวยเลยอะเบาเบา
ดูตัวมาดิดูตัวมาดิ
เบา เบาไม่รอด
พี่สันส่งดอกกุหลาบมาให้อีกแล้ว10 ดอก
สายเปย์สายเปย์ประจำ
ขอบคุณ พี่สันมากครับพี่ เดี๋ยว
โอ้โหไม่น่าเนาะ จะเข้าอยู่แล้วนะ
ใช่ครับพี่ไม่เมาเขาแทงดีครับ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ดูการกันดิพี่
ยังไม่ได้ซื้อครับพี่ผมรอเพราะตอนนี้ช็อปผมก็ยังมีกันอยู่นะผมยังไม่ได้ซื้อของช่างน้อย
ไอช็อปส่วนตัวเลยครับวันนี้
วันนี้ไม่เล่นนะคุณนายวันนี้ไม่เล่นเพราะว่าวันนี้แย่ป่วยด้วย วันนี้เสีย
ส่งเธอไปหลงหลุม
วันนี้ผมป่วยด้วยนะพี่
ส่งเธอไปหลงหลุม
แย่เลย
วันศุกร์ก็ว่าช่างน้อยก็มีไฟเล่นกับพวกหาดทับยา
ใช่
บางทีอาจจะไปขอแจมด้วยนะครับหามือแทงก่อน
ก็เมื่อวานเขาเล่นกับอาจารย์แมวไม่ใช่เหรอ มัด
ไม่รู้ว่าโอ้พี่มัดแมน
เมื่อ วานก่อน น็อตกับเมื่อวานก่อนน็อตกับมัดนะ
ได้ดูป่ะ
ดูกันแล้ว
พี่น็อต
น็อตได้
เหรอ พี่น็อตได้เหรอ
น็อต น็อตกินขาดอะ
เหรอ เล่นกันกี่เกมอะ
ห้า
15 เกม
15 เกม พี่น็อตขาดเรียบร้อยเลย โอ้โหหายเอ้ยเข้าได้ไงวะ
เว้นละหนึ่งไปแดงครับพี่ ผมแต่ไม่รู้ว่าเขากินไม่เขาเล่นไม่กันเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะพี่วันนั้นนะ แต่เขาเล่นกัน15 เกมแต่ผมดูแล้ว ผมไม่ค่อยได้ดูไม่ได้ค่อยได้นับนะผมมากก็จะดูมาร์กี้กันมากกว่านะพี่
อ๋อวันที่ว่าที่มีมักกี้มานะ
นั่นแหละ ผมมากก็จะดูมาร์กี้กันมากกว่าใช่ไหมน้องพี่ใช่ไหมพี่สันวันนั้นพี่สันก็เข้าไปใช่ไหม้
นี่เอ ย
อะไร
สาม
สองให้เหรอ
สามดิ
โอ้โห
จากครับวันนี้อาจจะมีนะเพราะว่าวันนี้เจมินเขาจะมาเที่ยวใช่เหรอ
โดนสาม
เจมินจะมา
อาจจะมีวันนี้อาจ
มาเมื่อไหร่
เนี่ยกำลังขับรถมา
จะใช้เจมิน
เออออกมาเลย
ออกมาแล้ว
อาจจะใช้เจมินมาตั้งลูกให้นะพี่
มีมักกี้
จะมีมากกี้นะ
เดี๋ยวหยกจ้างหมดแล้ว
ได้
บีมเอาตังค์ให้พี่พันนี่
เอา
เอาตรงไอ้พี่ตา
พี่สา
บอกว่าพี่หยกให้มาตังค์พัน เดี๋ยวก่อนนะครับเอามาจ่ายเขาก่อน <coughs> ไม่รู้นะครับว่า ใบเทาเดียวจะพอหรือเปล่า <laughs> เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆฉะกันไปก่อนกดพี่